นะครับ น้องหมาเพื่อนก็นอนนะครับผม อันนี้เด็กๆก็หาที่นอนกันนะครับ ตัวนี้ได้ยี่สิบกว่าวันเองครับคลอดเมื่อวันที่ห้านะครับผมก็นับไปแล้วครับผม วันนี้ที่ยี่สิบเก้านะครับเข้าวันที่ห้าครับผม ก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันนี้แหละครับผม อือฮึ นอน ดูตัวนี้นั่งดูกล้อง รอคุณแม่จะกินนมก็ไม่ได้กินก็เลยนอนครับผม นอนแล้วฮะ มาทางไหน เย็นไหมเอ่ย น่ารักปุยมุ้ย ครับผมน่ารักครับผม ตอนนี้โตนแล้วครับโตน โตน เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกหนูเดี๋ยวตกลูก